เล่นน้ำอยู่เห็นปะ
ไหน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  เฮ้ยเห็นแล้ว เออนั่นไงนั่นไงนั่นไงอ๋อกำลังแบบว่าดำน้ำหมูเด้งอยู่ตรงนี้ใกล้มากกำลังจะกิ้งกำลังจะกิ้งดูดูดูเด้งเด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้วเอ้ย เฮ้ยน่ารัก เอ็นดูเฮ้ยน้ำมูกดูดูจมูกดูจมูกมีน้ำมูก เห็นป่ะเห็นจมูกป่ะ
เห็น
จมูกน้องมีฟองนั่นเดี๋ยวเอาไม่ใช่มันเป็นแบบของติดเอ้ยใช่ป่ะ มีฟองอากาศด้วยเอ้ยดูดูเด้งเด้งแล้วเด้งแล้วเด้งแล้วเอ้ย หิ้วกลับบ้านอยากหิ้วกลับบ้าน
อยากเอาไปกอด
อุ้มกลับบ้าน
ถือว่าภารกิจสำเร็จแล้วนะวันนี้
สำเร็จแล้ว
มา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 หมูเด้ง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 
คือเพื่อนเปิดตัวยิ่งใหญ่มากค่ะ แจนเชื่อป่าวว่าหน่อยแน่มาอยุธยาแต่ไม่เคยมาที่นี่เลยอะ
จริงเหรอ จริงๆจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่แบบชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวแบบปักหมุดเลยว่าต้องมา เพราะว่าได้ครบอาหารบรรยากาศ
คือพูดถึงช้างอ่ะมันมีแมคคาเฟ่แล้วเราก็สามารถได้เล่นกับช้างด้วยเลย
เหมือนรู้ใจเลย
เฮ้ย อ่ะ เอ้ย อ่า เลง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  พร้อมมากพร้อมมากพร้อมมากมีพลังเหลือเฟือ
ใช้มือจกเงี้ย
จ้ะ
จก
แล้วลงเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็โปะเงี้ยเนี่ยเนี่ย
จกลงไป
ใช่
แล้วก็
เนี่ยแล้วมันก็เป็นรูแล้วแค่นี้แหละก็ เนี่ย
ลงไป
เนี่ยแล้วก็มือ เนี่ย
หนึ่ง
แค่นี้
มันไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยาก
ไหนลองบ้าง
อยู่ที่ใครแนะนำแค่นั้นแหละ
เขาบอกว่าเวลาเราเจอแดดใช่ไหมคะหน้าเราก็อาจจะเป็นฝ้าได้เพราะฉะนั้นน่ะเราก็ทำให้หน้าเราดำก่อน
ใช่
ตอนนี้มีคนมองแล้วนะเพราะว่าหลังจากนี้เราต้องล้างหน้าทำหน้าใหม่ บางกะเจ้าปอดของคนกรุงเทพ ตรงนี้คือเรียกว่า
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านคลองบนครับ
Walking down the street, I be feeling cute. All these eyes on me, but I don't know what to do. I'm seeing all the signs, like everything's aligned. When I don't play it loud, I don't need to shout, don't need the crowd. Even though I'm grounded, I'm in the clouds. 'Cause all I do is shout, don't need the crowd. Even though I'm grounded, I'm in the clouds. 'Cause all I do is win, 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 win.
เป็นยังไงบ้างคะ
สุดๆค่ะ
Can you make my head, my mind, follow my heart, love me now. Show me all your cards, don't give up. You know you got a lot to prove.
ถึงแล้ว ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จีทบุรัน จันทบุรี เราออกมายังไม่แบบถึงห้านาทีเลย เราก็เห็นเหยี่ยวแล้วอะเราเหยี่ยวมันก็เหมือนแบบตามเรือนักท่องเที่ยวมาอุ้ยคือระหว่างที่แบบตอนที่เหยี่ยวเขาเห็นอาหารเห็นแบบเออเขาก็แบบโฉบลงมากินอ่ะเออใกล้มากเลยอ่ะ ตรงเนี้ยเรียกว่าอุโมงค์เหยี่ยวนะคะ ก็จะมีแบบเหยี่ยวแดงที่เป็นเหมือนเหมือนสัตว์ประจำถิ่นอะไม่ใช่เป็นแบบอพยพมา ได้เห็นแบบใกล้ชิดมากๆหลายร้อยตัว เยอะมากนะคะ พาคนที่รักออกมาเที่ยวออกมาหลงรักไทยไปด้วยกันแบบนี้ได้นะคะ หลงรักน้องเฟย์ด้วย
หลงรักยัง